เพื่อนๆที่อยู่ในอเมริกาสงสัยกันไหมครับว่าทำไมไส้กรอกในอเมริกานะครับถึงมีรสชาติเค็มถึงเค็มปี๋มากนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบครับ ผมได้ไปทำการหาข้อมูลมานะครับเขาบอกกันว่าไอ้พวกไส้กรอกพวกนี้นะครับที่มันมีโซเดียมสูงๆมีเกลือสูงเนี่ยเพราะว่าเวลาเขาทำขายนะครับเขาต้องการที่ให้คนผู้บริโภคเนี่ยเก็บไว้ได้นานนะครับ จึงทำให้ต้องใส่เกลือเยอะๆนะครับ เพราะว่าเกลือเนี่ยจะเป็นตัวชะลอในการเจริญเติบโตของพวกแบคทีเรียได้มากนะครับทำให้ไส้กรอกที่เรากินเนี่ยมีรสชาติเค็มนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นสูตรดั้งเดิมของ American Sausage นะครับที่จะไม่เหมือนกับฝั่งยุโรปหรือว่าบ้านเราทางเอเชียนะครับที่เขาจะเน้นรสเค็มเป็นมากกว่ารสหวานนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือความคุ้นเคยของคนอเมริกาเนี่ยนะครับที่เวลากิน breakfast นะครับของเขาเค็มทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกไม่ว่าจะเป็นตัวของเบคอนนะครับส่วนราคาของไส้กรอกก็อยู่ที่ประมาณแพ็คละสี่เหรียญหรือถึงเจ็ดเหรียญนะครับก็เฉลี่ยตกประมาณ ร้อยยี่สิบถึงสองร้อย กว่าบาทครับยังไงใครมีไส้กรอกในใจนะครับที่เรียกว่าเค็มน้อยที่สุดในอเมริกานะครับก็พิมพ์มาบอกได้เลยนะครับ